ขับรถภาษาอะไรทำไมเบรกแบบเนี้ย
ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่ามีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้ารถกระทันหันนะคะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกู
จ่ายมา
เดี๋ยว คือจ่ายค่าอะไรคะ
ก็ค่าเสียหายไงไม่เห็นแล้วเนี่ยว่ารถพังขนาดไหนเนี่ย
ค่าเสียหาย นี่นายต่างหากที่ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้ฉัน ดูรถฉันสิ นายชนสยับขนาดนี้เนี่ยนะ
ตกลงจะไม่
เอาละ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  ฉันจ่ายเอง เท่าไหร่
100,000
100,000โอ๊ย จะบ้าเหรอ จ่ายตั้งแสนเนี่ยนะ
ก็แน่นอนทำไมอ่ะ ตกลงจะไม่จ่ายใช่ไหม ฮะ
ไม่จ่าย ตั้ง100,000เนี่ยนะ ใครเขาจะไปจ่าย
ได้สิ
มีเรื่องอะไรกัน
เขากำลังเจรจาธุรกิจกันอยู่
ธุรกิจอะไร นี่ ชนท้ายรถฉัน แล้วยังมาข่มขู่เอาเงินของฉันตั้งแสนเนี่ยนะ
อ้าว แบบนี้ก็สวยนะสิ
แล้วทำไม ฮะ
นี่ตำรวจ ใครอยากมีเรื่องก็เข้ามา
บัคกะบูอินเตอร์